มาจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู แกงส้มดอกแคปลาทูนึ่ง นี่ เฮาแกะเกสรมันออกเด้ ทีนี้สิพามาเฮ็ดเครื่องแกง เครื่องแกงข้อยก็สิมีกระชาย พริกแห้งแช่น้ำนะจ๊ะ มีหอมแดง แล้วก็มีข่า ข้อยก็ใส่กะปินำเด้อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งทรงแล้วข้อยว่าพริกมันน้อย เจ้าคิดคือข้อยบ่ ใส่มันอีก นี่ ข้อยว่ามันน้อยโพด ข้อยก็เลยใส่พริกลงไปอีกพี่น้อง บาดทีนี้ข้อยก็สิใส่เนื้อปลาทูที่ข้อยแกะไว้ แกะไว้สองโตพุ้นเด้นี่ แล้วก็ยั่วๆๆๆๆ ให้มันเข้ากัน เพื่อที่ว่าให้มัน น้ำมันสิข้นนะคะ แซ่บเด้อสูตรนี้ข้อยสิบอกให้ ใส่กระชายเพื่อที่ว่าให้น้ำแกงของเรามันหอมเด้อ นัวพร้อม ก็สิทำการค้างน้ำให้มันร้อน เจ้าสิใส่หม้อ ใส่หม้อนึ่ง ใส่หยังก็แล้วแต่เจ้า แต่ว่าข้อยสิใส่พริกแกง ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้นี่ลงไป แล้วก็โคเล โคเล โคเลจักหน่อยให้มันแตกออก ข้อยสิทำการปรุงรสเด้อบาดทีนี้ อันดับแรกจ้า ใส่เกลือ ขาดบ่ได้ก็ชูรสนี่ล่ะ แล้วก็รสดีรสห้าง พอดีว่าข้อยบ่มีน้ำตาลปึก ข้อยก็เลยใส่น้ำตาลทรายแทนเด้อจ้าพี่น้อง ที่สำคัญนี่จ้ะ น้ำมะขามเปียกสูตรเด็ด เพราะว่าข้อยคั้นจนมือข้อยเปียกเบิด ขาวเบิดมือ น้ำปลา แล้วก็ซิมรสเบิ่ง ใส่ดอกแคนะคะ ดอกแค ดอกเป็นห่วง ใส่ลงไปโลด ปั้นน้ำมันออกจักหน่อย แล้วก็ทำการโคเล โคเล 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 รอเดือดจ้า หน้าตาสิประมาณนี้ เจ้มจ้น อร่อยอย่าบอกใคร ไปหากินข้าว